มีลูกค้าหลายคนเลยนะคะที่สงสัยว่ามะลิดีไซน์ของเราเนี่ยให้ผ้าเยอะไหมให้ผ้าแค่ไหนจะเป็นลอนไหมลอนเล็กลอนใหญ่นะคะหวานก็เลยจะตอบคำถามด้วยคลิปนี้เลยนะคะว่ามะลิดีไซน์ของเราให้ผ้าแบบเยอะมากๆนะคะเราก็จะให้แบบลอนที่ใหญ่มากนะคะเพราะว่าถ้าลอนใหญ่มากแล้วความสูงอย่างเงี้ยคือบ้านลูกค้าสูงประมาณสามเมตรนะคะมันก็จะทำให้ลอนนะคะสวยตั้งแต่จากข้างบนลงมาถึงข้างล่างอันนี้เพิ่งติดนะคะลอนมันเลยยังไม่ทิ้งตัวทุกลอนนะคะมันก็จะทิ้งตัวแค่เฉพาะบางช่วงเนาะและดูลอนนะคะคือลอนแบบใหญ่มากคือดูนะคะอันนี้ก็คือแบบเพิ่งติดนะดูดูลอนใหญ่มากแล้วดูผ้านะคะคือผ้าเหลือนะคะทุกคนเออเอาไปตัดแบบเอาไปตัดทิ้งได้อีกหลายลอนนะพูดจริงๆเลยแต่ว่าต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเวลารูดนะคะมันก็จะได้ smooth มีความสวยงามนะคะเราก็เลยต้องทำเผื่อลอนไว้ให้ลูกค้าเวลารูดด้วยนะคะและดูความเป็นลอนใหญ่สิคะดูใหญ่อะไรขนาดนี้นี่ค่ะดูสินี่ ลอนแบบคือลอนใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าร้านมะลิดีไซน์เนี่ยจะเอาลอนแบบเล็กๆไปทำให้ลูกค้าแล้วก็คือแบบข้างบนลอนสวยแล้วข้างล่างลอนแตกนะคะคือไม่ทำแน่นอนค่ะบอกเลยว่าถ้าไม่ดีไม่สวยคือหวานไม่ทำแน่นอนนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สงสัยว่ามะลิดีไซน์ให้ผ้าน้อยไหมให้ผ้าเยอะไหมลอนเล็กลอนใหญ่นะคะก็ตอบด้วยคลิปนี้แล้วกันนะคะอันนี้ก็คือม่านลอนเทปนะคะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าไปติดม่านแบบอื่นแล้วจะไปรีวิวลอนให้ดูอีกรอบนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ